และอีกหนึ่งรางวัลเกียรติคุณแห่งความสำเร็จ ขอเรียนเชิญคุณปริพันธ์วัชรานนท์ขึ้นกล่าวเชิดชูนักพากย์ในตำนาน คุณสมพงษ์วงษ์รักไทยค่ะ เรียนเชิญค่ะ
รางวัลเกียรติคุณแห่งความสำเร็จของสมพงษ์วงษ์รักไทย สิ่งที่เป็นจุดเด่นของคุณสมพงษ์ในการพากย์เสียง คือคล้องจองทั้งอารมณ์และน้ำเสียงให้เข้ากับบุคลิกของตัวแสดง เป็นที่ประทับใจผู้ชมมาโดยตลอด เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร โดยคนในวงการหนังไทยกล่าวกันว่า เสียงของศิลปินล้อต๊อกที่คุณสมพงษ์พากย์ไปนั้น มีน้ำเสียงพูดเน่อๆซึ่งที่จริงแล้วล้อต๊อกไม่ได้พูดเสียงเหน่อแต่อย่างใด คุณสมพงษ์พากย์มาตั้งแต่รุ่นสมบัติเมธานี คุณมิตรชัยบัญชา คุณสมพงษ์พากย์มาตลอด และนี่คือคุณความดีของสมพงษ์วรไทยสุดยอดนักพากย์แห่งเมืองไทยที่ยังมีอยู่ในปัจจุบันนี้ครับผม
ค่ะและอีกท่านหนึ่งนะคะเป็นสุภาพสตรีค่ะเอ่อเป็นตำนานอีกท่านหนึ่งนั่นก็คือคุณมรศรีอิสรางกูลณอยุธยาค่ะดิฉันตื่นเต้นมากแล้วก็มีความภูมิใจมากค่ะที่ได้ขึ้นมาประกาศเกียรติคุณของท่านประกาศถึงความเป็นตำนานของท่านเพราะว่าดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นนักพากย์ในทีมพากย์พันธมิตรรู้สึกภูมิใจมากนะคะเอ่อเอ่อท่านเป็นนอกจากจะเป็นนักพากย์แล้วยังเป็นนักแสดงอีกด้วยนะคะแล้วก็ได้รับรางวัลศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ด้วยภาคภูมิใจมากเลยค่ะคืนนี้ที่ได้มาประกาศในวันนี้ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับ ขอเรียนเชิญคุณนครวีรประวัติ ประธานชมรมวิจารณ์บันเทิง ขึ้นมอบรางวัลเกียรติคุณแห่งความสำเร็จ แด่คุณสมพงษ์วงษ์รักไทยครับ
โดยมีคุณพลอยสอนนรินทร์จากภาพยนตร์เรื่องอาปัดเป็นผู้เชิญรางวัลค่ะ เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีทุกท่านครับ ก็ต้องขอขอบคุณ คณะกรรมการชมรมวิจารณ์บันเทิง และต้องขอขอบคุณพิเศษ ท่านประธานคุณนครวีรประวัติ ซึ่งยังได้เห็น คุณค่าของนักพากย์แก่ๆสองคน แก่หนึ่งคือ รุ่นอาจารย์ผม คืออาจารย์มารศรีอิสลางกุล ณ อยุธยา คู่ชีวิตของ หม่อมหลวงรุจิราอิสลางกูล ท่านพากย์คู่กัน รุจิรามารศรี ผมว่าพากย์คู่กับ คุณจุลีโอสิริ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ประทับใจอย่างยิ่ง ที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติอีกครั้งหนึ่ง รางวัลอันทรงเกียรติครั้งแรก ผมได้รับรางวัล ตุ๊กตาทองพระราชทาน จากพระหัตถ์ของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ผมถือว่าเป็นรางวัลที่ทรงเกียรติ ซึ้งใจและประทับใจ ที่ได้รับรางวัลนี้ จะถือว่าเป็นรางวัลที่ทรงเกียรติที่ผมจะมิลุลืม และผมขอจดจำ วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไปตลอดชีวิตของผม ขอบคุณและขอบคุณครับ
ถือได้ว่าทั้งสองท่านนะครับ ทั้งคุณมารศรีและก็คุณสมพงษ์เป็นปูชนียบุคคลที่สำคัญของวงการภาพยนตร์ไทยเลยก็ว่าได้นะครับ
เป็นคุณค่าแห่งวงการภาพยนตร์ไทยเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับ